อ่ะฮัลโหลก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมกับ CCbank นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็น trick ของเกม ro m เหมือนเดิมนะครับผมวิดีโอนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับสำหรับ trick แรกนะครับจะเป็น trick ที่สิบเก้านะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู trick ที่หนึ่งถึงสิบแปดเนี่ยก็สามารถกดย้อนไปดูได้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมใน channel ของผมนั่นเองสำหรับ trick ที่สิบเก้านะครับผมก็คือวิธีการหาสัตว์เลี้ยงนั่นเองโดยในปัจจุบันเนี่ยสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่จับจาก monster นะครับผมโดยมีสัตว์เลี้ยงอยู่สองตัวนะครับที่เราต้องเดินหาก็คือหมามอนั่นเองกับหมูตัวนี้นั่นเองโอเคนะครับผมโดยถ้าเราเดินหาเนี่ยฝ่าเราจะหาเจอเนี่ยมันก็ใช้เวลานานใช่ไหมครับผมอย่างเช่นของผมเนี่ยถ้าจะมาจับหมามอเนี่ยเราก็ต้องเดินหาที่เมืองมอลล็อกนะครับผมบางทีมันก็จะไม่อยู่ในเมืองบางทีมันก็จะอยู่นอกเมืองประมาณนี้นะครับสำหรับ trick ของผมเนี่ยที่จะบอกก็คือให้เรากดโจมตีอัตโนมัติเอาไว้แบบนี้เลยเราก็ให้เดินหาเลยนะครับทั่ว map เลยมันจะช่วยให้เราหาได้เร็วขึ้นนะครับผมสังเกตว่า monster เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วสังเกตนะครับผมมันจะขึ้นมาแล้ว Desert Wolf นะครับอันนี้นะครับหมามอเลเวลห้านะครับผมเราก็คลิกเข้าไปเลยเดี๋ยวมันก็จะเดินไปทางที่หมามออยู่นะครับนี่นะครับผมประมาณนี้เราก็จะไม่ต้องเสียเวลาเดินหามันอีกนะครับผมสำหรับหมูอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่เมืองพายอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ warp ไปที่เมืองพายอนก่อนนะครับอ่ามาแบบนี้เลยเราก็ใช้วิธีเดิมเลยนะครับกดหน้าโจมตี monster อัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เดินหา monster เลยนะครับผมเนี่ยครับผมมันจะอยู่แถวๆนี้อ่าส่วนใหญ่หมูจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณนี้สำหรับหมามอเนี่ยก็จะอยู่ทั่วเลยให้เราใช้กดอัตโนมัตินะครับเพื่อที่จะหาสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เจอได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาด้วยอันนี้ก็จะเป็น trick แรกนะครับผมสำหรับการจับสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมเป็น trick ที่ยี่สิบนะครับผม trick ที่ยี่สิบเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงในอนาคตนะครับผมสิ่งที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ยใน patch ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดสิบเอ็ดตัวด้วยกันถ้าไม่รวมสัตว์เลี้ยงในกิจกรรมนะครับผมอันนี้ผมก็เปิดหน้าสัตว์เลี้ยงมาให้ดูประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือในอนาคตเนี่ยของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงที่สามารถอัปเกรดขึ้นมาได้แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่อัปเกรดเนี่ยมันจะมีความสามารถที่มากขึ้นนะครับผมแต่ผมจะเปิดหน้าสัตว์เลี้ยงให้ดูนะครับผมอ่ะอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงบนหน้านี้นะครับผมจะสังเกตว่าด้านบนซ้ายเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งดาวนะครับผมแล้วก็จะมีรูปสัตว์เลี้ยงตึมตามเลยซึ่งสัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ยก็จะมีปรากฏในเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นหมามออย่างเช่นบาโฟจูเนียแมนดาโกล่าซีดเป็นต้นนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยก็คือยังไม่มานะครับผมโดยใน patch จีนเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงที่สามารถอัปเกรดขึ้นไปอีกก็คือจากหนึ่งดาวเป็นสองดาวนั่นเองอย่างเช่นอันนี้นะครับผมอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงระดับสองดาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงระดับสามดาวนะครับตอนนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงสามดาวเนี่ยทั้งหมดสองตัวด้วยกันอันนี้ผมจะขอพูดถึงสัตว์เลี้ยงระดับสามดาวเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันสูงที่สุดแล้วโดยสัตว์เลี้ยงสามดาวเนี่ยเราจะหาได้ยังไงนะครับผมโดยโดยดูจากหน้าหน้านี้นะครับผมโดยสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงระดับสามดาวนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยมันจะใช้สัตว์เลี้ยงระดับสองดาวหรือว่าหนึ่งดาวนะครับในการผสม อย่างเช่นตัวนี้นะครับจะใช้บาโฟจูเนียร์เนี่ย กับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยังไม่มาแต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้สังเกตเลยก็คือด้านล่างรูปบาโฟจูเนียร์ครับผม มันใช้บาโฟจูเนียร์ที่มีความสนิทเลเวลสิบนะครับก็คือสิ่งที่เราควรทำนะครับผมก็คือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้มีระดับความสนิทเนี่ยเลเวลสิบเวลาสัตว์เลี้ยงระดับสองดาวเข้ามาที่เซิร์ฟเราก็จะสามารถอัปเกรดได้ทันที อ่าอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะใช้ไอซิดนะครับผมกับอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่เข้ามาอันนี้ผมก็แนะนำนะครับผมให้เลี้ยงบาโฟจูเนียร์นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสำหรับสายกายภาพนะครับผมให้เลเวลสิบไว้ก่อนเลยแล้วก็สำหรับสายเวทก็ให้เลี้ยงไอซิดนะครับผมไว้ให้เลเวลสิบเลยก็ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าสัตว์เลี้ยงสามดาวเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถผสมสัตว์เลี้ยงเพื่อให้ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ได้ทันทีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับที่จะมาในอนาคตนะครับผมก็จะเป็นวิธีผสมนะครับโดยจะให้ดีที่สุดเนี่ยยังไงก็อย่าลืมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับผมให้ความสนิทเนี่ยเลเวลสิบอ่ะสำหรับต่อไปนะครับผมเป็น trick ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม trick ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะขอพูดเรื่องน้ำยาเพิ่ม mana นะครับผมหรือว่าน้ำยาเพิ่ม เอช พี นั่นเองหรือพูดง่ายๆก็คือน้ำยาอันนี้นั่นเองนะครับผม Blue Potion นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาซื้อน้ำยาอันนี้ที่ร้านขายไอเทมนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม Blue Potion นะครับผมโดยมันจะเพิ่ม เอช พี ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ หน่วยนะครับผมราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเซนนีนะครับผมแต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับผมสำหรับ trick อันนี้นะครับผมก็คือเราไม่ควรจะมาซื้อน้ำยา Blue Potion ตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำนะครับผมก็คือเราควรจะมาซื้อน้ำยาเพิ่ม mana นะครับผมหรือว่าเพิ่ม เอช พี นั่นเองตรงที่ Exchange นะครับผม จะอยู่ที่หมวดยาและเอฟเฟกต์นะครับผมโดยถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะสังเกต Apple Juice นะครับผมถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะบอกว่าสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ถึง หกสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า จุดเลยนะครับ และราคาจะอยู่ที่สองร้อยสิบสี่เซนนีเท่านั้นจะสังเกตว่า Apple Juice เนี่ยให้ mana เนี่ยหรือว่า เอช พี เนี่ยมากกว่า น้ำยาขวดสีฟ้านะครับผมที่ขายในร้านขายไอเทมนะครับและที่สำคัญเนี่ยราคายังถูกกว่าด้วยนะครับผมถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบเห็นชัดๆเลยก็จะมาดูที่ตรงนี้เลยนะครับผม สังเกตว่า Blue Potion เนี่ยจะให้ mana อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ หน่วยเท่านั้นราคาสองร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็ Apple Juice เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า หน่วยและราคาอยู่ที่สองร้อยสิบสี่เท่านั้นจะสังเกตว่ามันจะให้ mana เพิ่มเป็นสองเท่าเลยนะครับผมแล้วก็ราคาถูกลงด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ทริคนี้นะครับต่อไปก็เปลี่ยนมาใช้ไอเทมนี้แทนแล้วก็ซื้อได้ใน Exchange เท่านั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ เอช พี ที่เพิ่มมากกว่านี้นะครับผมผมก็จะขอแนะนำอันนี้เลย Candy นะครับผมสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ จุดเลยแต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยก็คือ หนึ่งพันสามร้อย เซนีนั่นเอง อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับสำหรับการซื้อน้ำยาเพิ่ม เอช พี นะครับผมยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม สำหรับทริคต่อไปนะครับผมเป็นทริคที่ยี่สิบสองนะครับผมทริคที่ยี่สิบสองเนี่ยก็คือรับรางวัลไลค์ Facebook ฟรีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับรางวัลกิจกรรมกดไลค์ Facebook นะครับผมก็สามารถเข้ามากดรับได้ที่เพิ่มเติมนะครับผมอยู่ที่ด้านขวาบนนะครับผมแล้วก็คลิกเข้ามาที่ปุ่ม Facebook นะครับผมโดยทริคนี้นะครับก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้มารับกิจกรรมนี้นั่นเอง เราสามารถมากดรับรางวัลได้นะครับผมอันนี้ก็กดรับไปเลยนะครับผม เป็นกิจกรรมรับฟรีนะครับผมสำหรับทางเกมนะครับผมอันนี้ก็จะเหลืออีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือสองล้านไลค์นั่นเองอันนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้คลิกปุ่มไลค์นะครับผมที่หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับหรือว่าจะกดง่ายๆนะครับปุ่มด้านซ้ายล่างนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นมันก็จะมาอยู่ที่อีเมลนะครับผมอันนี้ก็มากดรับกันเลย ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับผมว่าได้อะไรกันบ้างก็จะได้พวกบัตรพวกตั๋วนะครับผมแล้วก็วิงอันนี้ก็จะได้ทั้งโซ่ทั้งอาหารแล้วก็เหรียญโมลาคอยเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมรับฟรีนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้กดก็เข้ามากดกันได้นะครับทริคนี้ก็เป็นทริครับไอเทมง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับต่อไปนะครับเป็นทริคที่ยี่สิบสามนะครับผมทริคที่ยี่สิบสามเนี่ยผมจะพูดถึงการทำเงินจากหินธาตุนะครับผม โดยเราจะสังเกตว่าหินธาตุในปัจจุบันเนี่ยมันจะขายไม่ค่อยออกแล้วนะครับผมโดยเฉพาะหินธาตุดินนะครับผมแล้วก็หินธาตุน้ำราคามันจะอยู่ที่ สามพัน นะครับก็คือราคาที่ต่ำที่สุดของหินธาตุนั่นเอง แล้วก็เวลาเราเอาไปวางขายเนี่ยมันจะขายไม่ออกนะครับผมเราก็จะเสียค่าวางเสียสล็อตวางไอเทมและที่สำคัญที่สุดมันก็เสียเวลาด้วยนะครับผมผมก็เลยจะแนะนำให้เอาหินธาตุเหล่านี้นะครับผม มาแปลงเป็นลูกธนูนะครับผมแล้วก็เอามาขายนะครับผมโดยเฉพาะหินธาตุดินกับหินธาตุน้ำนะครับผม โดยเราสามารถแปลงเป็นลูกธนูได้ที่เมืองพายอนนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ด้านขวาบนนะครับผมแถวแถวขวาบนจุดๆนี้นะครับผมของแมปนะครับ แล้วก็มาที่คนคนนี้นะครับผม กระทรวงการต่างประเทศนะครับคนนี้คลิกเข้าไปเลยครับผมแล้วเราก็เลือกหินธาตุดินกับหินธาตุน้ำนะครับผมหรือว่าหินธาตุอะไรก็ตามที่เรามีแล้วก็ขายไม่ออกนั่นเอง โดย สิบหินธาตุจะได้ลูกธนู หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม ส่งง่ายๆครับผมสิบหินธาตุนะครับผมมันจะเด้งลูกธนู หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับผมมาเข้ากระเป๋าทันทีอันนี้ในกระเป๋าผมก็มีลูกธนูเยอะพอสมควรเลยแหละครับแล้วก็สำหรับวิธีขายลูกธนูนะครับผมเราก็มาขายที่ร้านค้า เอ็น พี ซี ทั่วไปเลยครับ โดยคลิกเข้าไปที่คำว่าขายนะครับผม แล้วก็ลองกดคลิกที่ลูกธนูดูนะครับผมอย่างเช่นหินธาตุน้ำอันนี้นะครับผม โดยผมจะกดขายไป หนึ่งหมื่น ชิ้น มันจะได้ราคามาที่ หนึ่งหมื่น เซนนีนะครับผม โดยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยหินธาตุหนึ่งชิ้นเนี่ยจะขายได้เก้าสิบเซนนีถ้าสิบชิ้นก็ตีไปเก้าร้อยเซนนีนะครับผมแต่ถ้าวางขายที่ Exchange เนี่ยหนึ่งชิ้นก็ตกไป สามพัน เซนนีสิบชิ้นก็ สามหมื่น เซนนีนะครับผมราคามันก็จะห่างกันประมาณ สองหมื่น เซนนี ถ้าตีไปคร่าวๆนะครับผมสำหรับราคาที่ต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น เซนนีเราก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียสล็อตในการวางไอเทมชิ้นอื่นๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเรายังประหยัดเวลาด้วยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับผมแล้วมันก็ยังทำเงินให้เราเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมเป็นทริคที่ยี่สิบสี่นะครับผม ทริคที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็คือการซูมหน้าจอนะครับผมสำหรับทริคนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆนะครับผมแต่ก็จะขอยกมาพูดอีกรอบนึงนะครับผมสำหรับการซูมหน้าจอนะครับถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์เนี่ยคุณก็สามารถกดซูมหน้าจอเหมือนซูมรูปภาพได้เลยซูมเข้าซูมออกโดยเอาสองนิ้วแตะที่หน้าจอแล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้เลยแต่ถ้าคุณเล่นใน พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยการซูมหน้าจอเนี่ย คุณจะทำได้โดยคุณต้องตั้งปุ่มนะครับ ปุ่มหนึ่งบนหน้าจออ่าอย่างเช่นของผมนะครับผม ผมตั้งปุ่ม G นะครับ บนหน้าจอจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกขึ้นมาไว้ด้านบนสักครู่นะครับ ปุ่มนี้นะครับผม ปุ่ม G นะครับ สังเกตนะครับผม ปุ่ม G จะอยู่บนกลางหน้าจอของผมนะครับ แล้วก็ให้เรากดปุ่ม G ค้างไว้นะครับผม กดที่แป้นเลยนะครับ กดค้างไว้เลย แล้วก็ให้เราคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากเข้าลากออกแบบนี้นะครับ โดยที่ระหว่างลากเข้าลากออกเนี่ย เราต้องกดปุ่ม G ค้างไว้ด้วยนะครับผม อันนี้อย่าลืมนะครับสำคัญนะครับผม อันนี้ก็เป็นการซูมหน้าจอเข้าซูมหน้าจอออกนะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดสำหรับการเล่นหน้าจอใกล้ๆนะครับผม เราก็ซูมหน้าจอออกเพื่อเล่นแบบไกลๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการซูมหน้าจอ ต่อไปนะครับผมเป็นทริคที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ทริคที่ ยี่สิบห้า ผมจะขอพูดถึงการดูของนะครับผม โดยการดูของของผมเนี่ยผมจะแนะนำให้ไปดูที่เว็บ ProPoling นะครับผม ก็คือเว็บเว็บนี้นั่นเอง ชื่อเว็บก็คือ propoling dot live ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับเว็บเว็บนี้นะครับผม มันจะบอกรายละเอียดไอเทมทุกชิ้นเลยนะครับผมในเกม ro m นะครับผม แล้วก็ทั้งเซิร์ฟ S E A แล้วก็เซิร์ฟ Global เลยนะครับผม โดยหน้าแรกนะครับผมมันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เราสามารถ search ชื่อไอเทมต่างๆได้ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ะอย่างเช่นผมจะ search หาเม็ดม่วงนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม โดยรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยตารางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตารางของราคานะครับผม แล้วก็ตารางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น volume นะครับผม หรือว่าปริมาณที่มีในตลาดนั่นเอง แล้วก็สำหรับการดูกราฟเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเลยนะครับผม สำหรับผมพูดง่ายๆนะครับผม ถ้าสินค้าชิ้นไหนเป็นสินค้าจำเป็น ถ้าปริมาณมันลดลงในตลาด ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นตามหลัก demand supply นะครับผม แล้วก็ถ้าเราจะหาไอเทมอย่างอื่นนะครับผม เราก็สามารถหาได้ตามนี้เลยนะครับผม อย่างเช่นไอเทมชิ้นนี้เป็นต้นนะครับผม สำหรับเว็บเว็บนี้ก็น่าจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ยังไงผมก็คิดว่าเว็บเว็บนี้ยังไงก็มีประโยชน์อยู่ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบซื้อขายเก็งกำไรในตลาด Exchange นะครับผม ยังไงก็ใช้เว็บเว็บนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับผม แล้วก็ผมขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับผม เว็บ อาร์ โอ Guard สำหรับเว็บเว็บนี้เนี่ยมันจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น monster ไอเทม การ์ด หรือว่าอุปกรณ์สวมใส่หรือว่า map ต่างๆด้วยนะครับผม อย่างเช่นผมเลือกมาที่หน้า monster นะครับผม มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างเช่น monster ตัวนี้ drop ไอเทมอะไรนะครับผมด้านขวานะครับผม แล้วก็บอกว่าเป็น monster อะไร แพ้ธาตุอะไร แล้วก็มีค่า status มีเกราะป้องกันเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับต่างๆนะครับผม สำหรับเว็บนี้มันก็เป็นประโยชน์แน่นอนนะครับผมสำหรับการหาไอเทมต่างๆนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมเว็บนี้เนี่ยจะบอกรายละเอียดการลงหอคอยนะครับผม อย่างเช่นหน้านี้นะครับผม มันจะบอกว่าบอสของหอคอยชั้นต่างๆเนี่ยมีบอสอะไรบ้าง เราก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บนี้เลยนะครับผม อาร์ โอ การ์ด ดอท เน็ต นะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมเป็น trick ที่ ยี่สิบหก นะครับผม trick ที่ ยี่สิบหกเนี่ยผมจะขอเป็น trick ปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โดย trick ที่ ยี่สิบหก เนี่ยก็คือ trick การแจ้ง จี เอ็ม นะครับผม เพราะว่าเรามีปัญหาต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอเทมหายหรือว่าเติมเงินแล้วไม่เข้าหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ถูกแบนนะครับผม เราก็สามารถแจ้ง จี เอ็ม ได้เลยนะครับผม โดยวิธีของผมเนี่ยก็คือผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปแชท Facebook หรือว่าไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะครับผม โดยสิ่งที่ผมเชื่อนะครับก็คือการโพสต์ในกลุ่มเนี่ยก็คือการบอกว่าเรามันมีบั๊กตรงนี้นะ เราโดนบั๊กตรงนี้นะ แต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยจะไม่เห็นโดยตรงนะครับผม ผมก็เลยจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาแจ้งโดยคลิกคำว่าเพิ่มเติมด้านขวาบนนะครับผม แล้วก็คลิกตรงคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็ด้านขวาล่างสุดเลยนะครับผม ตรงเครื่องหมายตกใจนะครับผม แล้วก็คลิกคำว่าบริการลูกค้านะครับ อ่า ตรงนี้เลยมันจะขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง ก็คือหน้าหน้านี้นั่นเอง แล้วก็ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเนี่ย เราก็คลิกเข้าไปได้เลย อย่างเช่นปัญหาการเล่นเกมนะครับผม แล้วก็ซื้อคลิกไปที่ปัญหาการเล่นเกม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเกมเปิดไม่ได้ หรือว่าเกมล่ม หรือว่าปัญหาเกมค้างเกินสองนาทีเนี่ย เราก็สามารถแจ้ง จี เอ็ม ได้เลย แล้วก็ถ้าแจ้งตรงนี้เนี่ย จี เอ็ม ก็จะสามารถเห็นได้โดยตรง แล้วก็จะสามารถตรวจสอบ ไอ ดี เราได้โดยตรงนะครับผม เราก็จะได้ไม่ต้องไปหัวร้อนไปโพสต์ Facebook โพสต์อะไรต่างๆนะครับผม เพราะผมมองว่ามันช่วยไหม มันก็อาจจะช่วย แต่ว่าช่วยได้แค่เล็กน้อยนะครับ สู้มาติดต่อ จี เอ็ม โดยตรงน่าจะดีกว่านะครับผม และถามว่าถ้าคนโดนแบนล่ะ คนโดนแบนจะเข้ามาที่หน้านี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องตกใจนะครับผม สำหรับหน้าล็อกอินเกมเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดอยู่นะครับ อยู่ที่ด้านขวาบนนะครับผม ก็คือปุ่มปุ่มนี้นั่นเอง ตรงนี้เลยนะครับผม ด้านขวาบนนะครับ จะเป็นรูปโพลิ่งเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจอยู่นะครับ ถ้าคลิกไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดคำว่าบริการลูกค้าได้เหมือนกันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ถ้า ไอ ดี คุณถูกแบนเนี่ย แล้วคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมโกง หรือว่าไม่ได้ทำอะไรให้ถูกแบนเนี่ย เราก็สามารถคลิกมาที่ปัญหาบัญชีถูกแบนได้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดปัญหาต่างๆนะครับผมว่าถูกแบนเพราะสาเหตุอื่นๆ หรือว่าถูกแบนเพราะอะไร เราก็กดคำว่าติดต่อ จี เอ็ม เอาได้เลยโดยตรงประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแจ้งติดต่อ จี เอ็ม นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำทริคอีกสองทริคนะครับ แต่ว่าผมไม่เชิงว่าจะเรียกว่าทริคได้หรือไม่นะครับ อาจจะเป็นบั๊กของเกมก็ได้ ยังไงก็รอติดตามชมดูนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับ